บันทึกวิดีโอสดการแสดงสดของสองพี่น้อง ไป
โอ้ลูกแม่ดาวคือเก่งแท้ลูกแม่สุกสวย
สีโบไปเต้นกลางเขา
โอ้
สวัสดีค่ะเร็ว
อืม
ดูค่ะ
เอาทาสโลโซกทาสโลโซก
เอาลิ้นก็ออกมาในลูกฉัน
บ๊ายบาย
หันหน้ามาไม่ดูหันหน้ามาไม่กอดข้อกันหนูถ่ายรูปน้ำ โอเคโอเคฮะ กอดคักหลายแก้มน้องเบี้ยวเลยอ่ะ เฮ็ดหน้าน้องดีๆเนี่ยโบหน้าน้องเบี้ยวโม่
พอแล้ว